จาเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังคำพุทธาเตือนให้อาวรณ์
หวานเจี๊ยบนะครับ ตัวนี้เป็นมิกเซอร์ที่ผมบอกได้เลยว่าทุกๆ คนต้องควรมีใช้นะครับสำหรับตอนนี้ลูกค้าหลายๆคนเลยบอกว่าอยากจะร้องเพลงในห้องฉันเล็กๆ บ้านฉันห้องเล็กๆ พระบางรูปก็บอกว่าอยากได้เอาไปทำพิธีนะครับ สวดมนต์ต่างๆ หรือบรรยายทำอะไรที่แบบขนาดเล็กในห้องเล็ก หรือพกพาได้นะครับ และเสียงหวานๆใสๆ ตัวนี้เลยครับเป็น Yamaha ของแท้มือ 2 สวยๆนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ตัวนี้เป็น MW8 นะครับ MW8CX เป็นเกรดสตูดิโอครับ ซึ่งการใช้งานมันเหมาะอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเต็มที่เราร้องเราใช้ไมค์ก็ไม่ได้เยอะเกิน 4 อยู่แล้ว อย่างร้องเพลงเต็มที่ผมก็ให้ 2 เหลือช่องใส่มือถือ เหลือช่องใส่คอมพิวเตอร์นะครับ พอแล้วก็เอฟเฟกต์มาดี มาดีกว่าของจีนเยอะ พวก mix ถูกๆ ไม่กี่พัน พวกนั้นน่ะเอฟเฟกต์ร้องมันไม่ฉ่ำนะครับ ตัวนี้ฉ่ำหวานใส เดี๋ยวเราจะไปเล่น ว่าเราจะเปิดเพลงพูดบรรยายทุกอย่างตัวนี้ดีมาก และเกรดสตูดิโอทำไมเกรดสตูดิโอสมัยก่อนเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในห้องบันทึกเสียงที่จะเป็นแบบ ห้องเล็กๆ mini mini studio เขาก็จะต่อตัวเนี้ยเข้าไปบันทึกเสียงทำเพลงให้เราฟังกันนั่นเอง หรือทำเพลงใน spot ทำเพลงอะไรพวกเนี้ยเขาใช้พวกนี้เสียงดีมากอ่ะไปฟังกันเลย กับเจ้าตัว MW8CX ตัวนี้ครับ
संसार की हरि शेखा इतना ही फसाना है, एक दुम से हाना है, एक दुम में आना है। อนิจจาเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังคำพุทธาเตือนให้อาวรณ์จนมีผู้ดีไม่ไฟฟอน เมื่อตอนถึงวันสิ้นลมปราณ
นะครับก็นะครับเป็น mix ที่ผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์หลาย ๆ คนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โทรมาถามกันเหลือเกินครับ ผมอยากจะมี mix ตัวเล็ก ๆ เอาไว้ร้องนะครับในห้อง เพราะว่าห้องผมไม่ใหญ่ ผมก็เลยไม่ได้อยากจะใช้ตัวใหญ่ แล้วก็พระบางรูปหลวงพ่อบางท่านก็จะบอกว่าโยมพอมีบ้างไหมตัวที่มันไม่ใหญ่และให้เสียงคุณภาพด้วยนะครับ ใช้ในการสวดมนต์บรรยายธรรมพิธีการต่างๆนะครับ หลายๆวัดทุกวัดจะเป็นแบบนี้กันหมด เพราะว่าเราคลุกคลีอยู่นี้เยอะ เราก็จะได้สอบถามปัญหาว่า ในกิจกรรมสงฆ์จริง ๆ แล้วควรใช้แบบไหนอะไรยังไง ลักษณะงานนะเราจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แต่ละที่นะครับ ก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปมี 4 ไมค์นะครับสเตอร์เนี่ยมีให้ใช้ 2 ชุด ถ้าสเตอร์เราใช้ 2 ชุดไมค์เราจะเหลือประมาณเดี๋ยวนะถ้าสเตอร์เราใช้ 1 2 3สเตอร์เราใช้ 3 ชุดเนี่ยเราจะเหลือไมค์2นะครับ ใช้ไมค์3สเตอร์เหลือ 2 ใช้ไมค์4สเตอร์เหลือ 1 ชุดนะครับแล้วแต่งาน ก็ แล้วแต่เรานะครับปุ่ม gain มีให้ปุ่ม low cut มีให้หลายๆที่นะครับบอกว่า ทำยังไงเวลาไมค์พูดแล้วมันพลับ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  เพราะว่า mix ไม่ดีครับไม่มี low cut นะครับตัวนี้มี low cut ให้เรียบร้อยเสียงใสสะอาดแบบนี้นะครับ EQ 3 เม็ดเนี่ยปรับง่ายอยู่แล้วเบสกลางแหลม นะครับเนี่ย ก็เอาไว้กลางๆเอาไว้แหลมๆนะครับแล้วก็ low mid high ถ้าจะให้สมบูรณ์จริงๆนะครับ ต่อ EQ Equalizer นั่นเองแล้วแต่เกรดของเรายิ่งแพงยิ่งดีผมบอกได้เลยอย่างวันก่อนเนี่ยผมเอา EQ ตัวแรมซ่าเนี่ยไปให้ เป็น พนักงานของบริษัท KP Food ก็คือพี่ไพบูลย์นั่นแหละที่ทำขนมนมแท่งอะไรอ่ะ ผมบอกเฮ้ยน้องเล่นตัวนี้เหอะจบวันนั้นเขาเป็นห้องซ้อมเล็กๆนะพอใส่ปั๊บเขาบอกโอ้โหพี่ขนาดอีออนวันที่ลำโพงที่ว่าเหมือนมันจะดีนะพอไม่ใส่นี่ขี้เหร่นะโอ้โหใส่ของพี่มาทุกเม็ดนะเห็นไหมเชื่อผมแล้วจบ ก็ตามหลักถ้าอยากให้ดีตัวนี้ก็ไปต่อ EQ แล้วก็ต่อเข้า power ก็ใช้งานได้แล้วแต่ถ้าคุณอยากจะใช้ดิบๆคือต่อมันเข้า power ไปเลยก็ได้ไม่มีใครห้าม แต่ก็อย่างที่บอกเสียงอ่ะมันก็จะทื่อๆนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ไมค์อันนี้เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เราก็ยก ขีดนี้โปรแกรมนะครับมีให้16โปรแกรมแท้นะครับ อานิจจาเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นไงครับ คือมันพอใช้งานระดับหนึ่งเลยใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับก็ร้องเพลงทั่วๆไปสวดมนต์ทำวัด พูดประชาสัมพันธ์มันได้หมดนะประมาณนี้นะครับอยากได้แอคโคมันก็มีให้นะครับ Take one two two อะไรแบบนี้มีให้ ก็จริงๆมันเป็นตัวที่แบบว่ามินิสตูดิโอนั่นแหละอย่างที่พูดไปนะครับว่า เขาไว้ทำบันทึกเสียงทำเพลงทำอะไรเล็กๆนะง่ายแต่ถ้าคุณอยากให้คุณภาพมันดีกว่านี้นะครับคือเนื้อ mix เราอาจจะโอเคแล้ว mix เนื้อ mix โอเคแล้วแต่อาจจะติดเรื่องเอฟเฟกต์เฮ้ยพี่มันยังไปไม่ค่อยสุดอ่ะผมแนะนำต่อเอฟเฟกต์นอกได้นะครับมันมีตัวต่อเอฟเฟกต์นอกพี่สามารถซื้อเอฟเฟกต์นอกต่อและต่อยอดเสียงนะครับเสียงไมค์ของเราก็จะดีขึ้นไปอีกแบบปื๊ดเลยเพราะตัวเนื้อ mix มันถือว่าโอเคแล้วหลายๆคนที่เห็นผมจัดก็คือโจทย์มันมาว่า mix ไม่ใหญ่ใช้ไมค์ไม่เยอะช่องไม่เยอะตัวนี้ไปเลย แล้วจะใส่เอฟเฟกต์เพิ่มไม่เพิ่มแล้วแต่เราถ้าเอฟเฟกต์ในก็จะเป็นประมาณนี้ ใช่ไหมเอฟเฟกต์ในจะเป็นประมาณนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต ประมาณนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะหาเพลงแบบตืดๆเมื่อกี้เพลงแบบธรรมะธรรมะนะครับเดี๋ยวเราไปตืดๆกันนะครับ
พี่จะขอสัญญาจะเลียแก้วตาเป็นเทพลา
ไปอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ให้เธอ แต่คนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี ยุติการเป็นแม่ไม้มาเป็นเมีย น้าไม่ยอดยาย
สนใจติดต่อโทร 082-329-2891 ครับหนึ่งซาวด์โปรนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพครับ
สายไว้สายไว้ เฮ้ย โยโย่ ไปกันต่อเลยวัยรุ่นเอ้ย ยักย้ายสายสะโพกกับปีเตอร์มิวสิกเมียวใส่เอวโยกไป ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้ของนี้นะ ของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้เว้ย
เกลโพเทลาเกลเตสูดแถวบรชันมอสะดูดเกลโพเทลาเกลเตสูดแถวบรชันมอมายุดเกลเตติงโอยเลยที่กระดังนางติงโอยเลยฉันก็บอกเลยบอกแกบอกเลยละของจริง
ขอบคุณนะ ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะ